ที่เห็นนี้นะครับก็คือดินปลูกที่ผ่านการปรุงและหมักมาเป็นระยะเวลาประมาณ 14 วันนะครับ ก็พร้อมที่จะเอาไปใช้นะครับสำหรับอันนี้ก็คือเราสามารถนำไปผสมลงในแปลงปลูกผักได้เลยนะครับ หว่านกล้าก็จะเห็นว่าต้นกล้างอกงามเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศและก็พริกนะครับ ที่นำไปใช้เป็นวัสดุเพาะกล้าในกระถางนะครับ ก็ให้อัตราการเจริญเติบโตที่เป็นที่น่าพอใจเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นกันนะครับสำหรับวิธีทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมในคลิปวันนี้กันเลยครับ สำหรับส่วนผสมนะครับ เราก็จะมีเปลือกไข่ไก่นะครับ ซึ่งเป็นเปลือกไข่ที่เราบริโภคในครัวเรือนนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะครับ ก็นำไปผึ่งลมหรือว่าตากแดดให้เขาแห้งซะก่อนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้เป็นส่วนผสมในการปรุงดินได้ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่จะนำไปใส่เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เลยก็ได้นะครับ อาจจะขยำหรือตำแล้วก็นำไปใส่ในโคนต้นไม้เลยก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งในเปลือกไข่นะครับก็จะมีแคลเซียม นอกจากนี้นะครับก็ยังมีแมกนีเซียมคาร์บอเนตและแมกนีเซียมฟอสเฟตนะครับ รวมทั้งยังมีสารอาหารอื่นๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชของเรานะครับ ซึ่งในการใช้ในการปรุงดินนะครับ ผมก็จะตำให้เป็นเนื้อละเอียดนะครับ เพื่อเวลาที่เรานำไปปลูกพืชจะได้สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายนะครับ เมื่อละลายน้ำสารอาหารต่างๆ ก็จะ เข้าสู่พืชได้ง่ายนะครับ ส่วนผสมตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นปุ๋ยคอกอัดเม็ดนะครับ ที่ผมใช้อันนี้เป็นปุ๋ยคอกอัดเม็ด แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นฮอร์โมนไข่นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ แกลบนะครับ แกลบดิบที่เก่าแล้วนะครับ เราก็จะผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งอัตราส่วนอันนี้ผมกะเอานะครับ ไม่ได้มีอัตราส่วนที่ตายตัวหรือว่าแน่นอน เราก็ดูความเหมาะสมนะครับ เราก็ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ในส่วนของแกลบดิบนะครับ จะใช้ประมาณ 1:10 ของดินของเรานะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ หรือว่าปุ๋ยคอก หรืออาจจะใช้เป็นขี้วัวขี้ไก่ อันนี้ก็แล้วแต่วัสดุที่เรามีนะครับ ก็ดูปริมาณความเหมาะสม ซึ่งไม่ตายตัวนะครับ อย่างที่บอกไปในข้างต้น เพื่อนๆสามารถที่จะปรับได้
Okay.
เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็รดน้ำ พร้อมทั้งน้ำหมักชีวภาพของเรานะครับ รดให้พอชุ่มนะครับ เราก็จะค่อยๆรดเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งน้ำหมักชีวภาพที่ใช้นะครับ ก็อาจจะผสมให้เข้มข้นนิดนึงนะครับ ที่ผมผสมในตอนนี้ก็คือจะเข้มข้นนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้กับต้นพืชโดยตรงนะครับ เรานำไปหมักแล้วก็เราจะนำดินหมักตัวนี้ไปผสมกับดินในแปลงปลูก หรือว่าในกระถางปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะดูความชื้นให้พอเหมาะนะครับ เวลาที่เรากำดินขึ้นมาก็ให้ปั้นเป็นก้อนได้นะครับ ก็ถือว่ามีความเหมาะสม มีความชื้นที่พอเหมาะนะครับ
Okay.
เนี่ยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราผสมดินปลูก 14 วันแล้วนะครับ เราก็จะได้ลักษณะดินประมาณนี้นะครับ ดินก็จะมีความชื้นน้อยลงนะครับ เราก็สามารถนำดินพวกนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ อาจจะใช้เป็นวัสดุปลูก หรือว่าเป็นวัสดุในการเพาะต้นกล้านะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นวัสดุในการเพาะต้นกล้า แล้วก็ใช้เป็นดินผสมในแปลงปลูกนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเพาะเมล็ดมะเขือเทศนะครับ แล้วก็เมล็ดพริกนะครับ สำหรับที่เอาไปผสมในแปลงปลูกนะครับ อันนี้ก็ผมจะผสมแกลบดิบเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของพืชแต่ละชนิด ซึ่งอันนี้ก็จะใช้เป็นแปลงเพาะต้นกล้าผักนะครับ ซึ่งก็ให้อัตราการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ จากการสังเกตก็ผ่านไปประมาณ 3-4 วันต้นกล้าก็เจริญเติบโตดีนะครับ สำหรับที่ใช้เป็นดินเพาะกล้าในกระถางนะครับ ก็มีการเจริญเติบโตที่เป็นที่น่าพอใจเช่นกันนะครับ พริกและก็มะเขือเทศนะครับ ที่เราทำการเพาะเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 3-4 วันเหมือนกันนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราทำการปรุงดินแล้วก็นำมาใช้เป็นวัสดุปลูกเป็นวัสดุเพาะกล้าใช้เองในครัวเรือนนะครับ อย่างดินที่ผมใช้นะครับ ก็จากที่ได้ทำไปในคลิปก่อนก็คือใช้ดินหมักใต้ต้นก้ามปูที่เกิดการทับถมเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็นำมาปรุงดินใช้เป็นวัสดุปลูกใช้เป็นวัสดุในการผสมในแปลงปลูกผักของเรานะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนแล้วก็นำสิ่งที่มีอยู่ภายในบ้านของเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถนำวิธีนี้ไปปรับนะครับ สามารถใช้กับวัสดุที่เรามีภายในบ้านของเราหรือในท้องถิ่นของเราได้นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอต่อๆไปให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ